รักพี่วาเนาะรักไหมอ๋อ พี่วาเลี้ยงหนูนะ เอออืมอืมอืมโอ้ยอย่าเสียว่าวได้เถอะอ๋อค่ะ
เดี๋ยวหนูไปให้น้องบอกว่าพ่อน่าเกลียดที่สุดในโลก
ค่ะ โอ้พนักเกียรติโอ้
แล้วก็บอกว่าแม่ตดเหม็นมาก
อืมใช่ไหม ใช่ไหมเอลินพูดสิ ไม่พูด
เอาพี่หวานไม่เห็นคุยกับน้องเลย
ก็แม่อัดไว้แล้วไม่ใช่เหรอคลิปนั้นน่ะอัดไว้ยังอัดไว้ยังเอลิน เอลินเข้าใจไหมเนี่ยว่าคนถ่ายคลิปคือใครแอม คนนี้คือใครเนี่ย คนนี้คือใคร คนนี้คือใคร คนนี้อ่ะ คนนี้คือใครล่ะ
นี่คือใครคนนี้คือใคร
คนนี้คือใคร
อ๋อ
ชื่อ
อืม
พ่อชื่ออาตุ้มหลุย
โอ้ยเจ๊น้ำลายหน่อยเจ๊น้ำลายหน่อยน้ำลายหยดแล้วไอพี่วาน
อุ้ยว่าทะเลียงก็เป็น
ยายอิงไม่อยู่ยายอิงอยู่นู่น กรุงเทพนู่นปทุมธานีนู่น
ว่าทะเลียงก็เป็น ว่าทะเลียง.